สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้กลับมาพบกับมิชุลีนะคะ ในวิชานาฏศิลป์ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ในวันนี้นะคะลูกตัวชี้วัดการเรียนรู้นะคะ จะเป็นส 3.1 ม 1/5 นะคะ เราขึ้นตัวชี้วัดใหม่นะคะ เป็นเรื่องของการใช้เกณฑ์ง่ายๆนะคะ ที่เรากำหนดในการพิจารณาคุณภาพของการแสดงที่เราชมนะคะ โดยเน้นเรื่องเกี่ยวกับการใช้เสียงนะคะ การแสดงท่าและการเคลื่อนไหวค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ มิตรมีหลักในการชมการแสดง แล้วก็มารยาทที่ดีในการชมมาให้นักเรียนศึกษานะคะ เรามาอ่านไปพร้อมกันเลยค่ะ หลักการชมการแสดงนาฏศิลป์และการละครนะคะลูก นาฏศิลป์ไทยเป็นศิลปะวัฒนธรรมประจำชาติแต่โบราณนะคะ ดังนั้นในการเข้าชมการแสดงผู้ชมจำเป็นต้องเรียนรู้ในเรื่องหลักการชมการแสดง เพราะจะทำให้สามารถเข้าใจและปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องค่ะ ซึ่งองค์ประกอบของนาฏศิลป์ไทยมีดังนี้ค่ะลูก 1 ก็คือลีลาในการแสดง 2 จำนวนผู้แสดง 3 ดนตรีและเพลงร้องค่ะ เนื้อร้องค่ะ และข้อที่ 5 เครื่องแต่งกาย 6 ก็คือแบบแผนในการแสดงค่ะ และหลักในการชมการแสดงนะคะ เราก็จะต้องมีมารยาทในการชมการแสดงค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาศึกษามารยาทในการชมการแสดงนาฏศิลป์ไทยกันนะคะ ก่อนอื่นค่ะเด็กๆเราก็จะต้องศึกษาลักษณะรูปแบบชนิดของการแสดงที่เราจะไปชมนะคะ ว่าเป็นการแสดงนาฏศิลป์ไทย แบบใด อาจจะเป็นละครก็เป็นละครประเภทใด เช่นละครรำ ละครพูด ละครร้อง ละครสังคีต หรือละครเวทีเป็นต้นค่ะ หรือจะเป็นการแสดงโขน โขนก็จะจัดการแสดงเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ ก็จะมีหลากหลายตอนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเราจะต้องศึกษาว่า เรื่องที่เราจะไปชมนั้นจะเป็นการแสดงในรูปแบบใดนะคะ ต่อไปเราก็ศึกษาประวัติความเป็นมาวิธีแสดงนะคะ อาจจะเป็นบทบัญญัติจารีตในการแสดงไว้นะคะ เพื่อเวลาที่เราไปรับชมนั้นเราจะมีความเข้าใจ และเราก็จะมีสุนทรียภาพในการชมมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะลูก ในเรื่องของการแต่งกายค่ะ การที่จะไปชมการแสดงนาฏศิลป์เราควรแต่งกายให้สุภาพ เพราะนาฏศิลป์ไทยนั้นเป็นศิลปะวัฒนธรรมประจำชาตินะคะ เราก็แต่งชุดสุภาพนะคะ นักเรียนหญิงก็ใส่ชุดกระโปรงเรียบร้อยสุภาพนะคะ นักเรียนชายก็เป็นกางเกงขายาวเสื้อนะคะ คอปกคอเชิ้ตที่มันสุภาพนะคะ ถ้าเราไปชมกีฬาเราอาจจะแต่งชุดกีฬานะคะลูกแต่เมื่อเราไปชมการแสดงนาฏศิลป์เราก็ควรที่จะให้เกียรตินะคะ และเราก็ไม่สวมแว่นตาดำไม่สวมหมวกเข้าชมการแสดงนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นมารยาทที่ไม่ควรทำนะคะต่อไปค่ะ เราควรที่จะเดินทางไปถึงสถานที่จัดแสดงเนี่ยก่อนเวลาทำการแสดงนะคะอย่างน้อย 10 ถึง 20 นาทีก่อนการแสดงเริ่ม 1. เราอาจจะไปเตรียมความพร้อมเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยไปรับเอกสารสูจิบัตรซึ่งในภายในสูจิบัตรเขาก็จะบอกลักษณะรูปแบบของการแสดงและบอกประวัติบอกเรื่องย่อเอาไว้ในสูจิบัตรนี่แหละค่ะเด็กๆก็สามารถไปศึกษาล่วงหน้าได้นะคะและถ้าเราเนี่ยไปทีหลัง เราก็จะต้อง ผ่านผู้ที่เข้าไปนั่งรับชมซึ่งก็เป็นการรบกวนผู้ชมท่านอื่นด้วยนะคะ มาดูมารยาทต่อนะคะเราไม่ควรนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไปรับประทานขณะชมการแสดงค่ะ เป็นมารยาทโดยสากลทั่วไปนะคะลูกไม่ว่าจะเป็นเสียงของขณะที่เรารับประทานหรือกลิ่นก็จะส่งผลไปรบกวนผู้อื่นด้วยนะคะต่อไปค่ะลูกถ้าเรามีความชื่นชอบในการแสดงเราก็ควรจะแสดงออกด้วยการปรบมือค่ะลูกเราจะไม่ส่งเสียงโห่ร้องไม่ส่งเสียงกรี๊ดเหมือนกับเราไปดูคอนเสิร์ตนะคะคนละรูปแบบกันหรือไม่เชียร์เหมือนเราไปชมกีฬาค่ะ มารยาทสากลในการชมการแสดงนาฏศิลป์นะคะลูกก่อนการแสดงเริ่มนะคะเราก็จะปรบมือนะคะเป็นการต้อนรับนักแสดงเป็นการให้กำลังใจนะคะเมื่อแสดงดำเนินไปนะคะหากมีฉากใดตอนใดที่เรามีความชื่นชอบเราสามารถแสดงการปรบมือเพื่อแสดงออกได้ค่ะและเมื่อแสดงจบเราก็จะปรบมือนะคะเป็นการแสดงความขอบคุณทีมงาน เป็นการแสดงความชื่นชมในการแสดงผลงานของนักแสดงนะคะ ต่อไปลูก เราจะต้องมีสมาธิในการชมค่ะเราจะไม่พูดคุยส่งเสียงรบกวนผู้อื่นนะคะเราก็ไม่ใช้โทรศัพท์ในขณะที่การแสดงกำลังดำเนินอยู่นะคะ ข้อต่อไปค่ะลูกเมื่อการแสดงดำเนินมาจบแล้วนะคะเราก็ควรแสดงความขอบคุณทีมงานนะคะด้วยการปรบมือนั่นเองค่ะต่อไปนะคะถ้าในการแสดงนั้นนะคะมีการประเมินผลงานการแสดงเราเป็นผู้ชมที่ดีเราก็ควรให้ความร่วมมือนะคะเช่นการตอบแบบสอบถามตามความเป็นจริงนะคะ เอาละค่ะวันนี้มารยาทเบื้องต้นเด็กๆก็ได้ศึกษาเรียนรู้กันไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาทดสอบความเข้าใจกันนะคะ ในกิจกรรมใบงานค่ะ ใบงานในวันนี้นะคะมีชื่อเรื่องว่าการเป็นผู้ชมที่ดีนะคะให้นักเรียนเลือกข้อความที่ควรปฏิบัติและไม่ควรปฏิบัติเลือกใส่ในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะนักเรียนทำแล้วนักเรียนก็แนบคำตอบนะคะแนบใบงานนี้มาในอัลบั้มของห้องเรียนได้เลยค่ะ และวันนี้ค่ะ มิก็มีกิจกรรมการแสดงผลงานของเด็กๆ มาให้พวกเราแบ่งปันให้พวกเราชมกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เป็นผลงานยอดเยี่ยมนะคะของแต่ละห้องเลยนะคะ คนที่นำส่งเข้ามามิจะทยอยนำมาแชร์นะคะ ให้เพื่อนกดไลค์กันเลยนะคะ อันนี้เป็นของม.1/1 นะคะ มิขอชื่นชมนะคะ เด็กๆทุกคนใช้ความสามารถในการรำและบูรณาการการเรียนรู้ร่วมกับการสร้างสรรค์งานในการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เห็นไหมคะ ด้วยคอมพิวเตอร์เข้ามาสร้างภาพ background สวยงามมากเลย ค่ะ และนี่ก็เป็นของห้องต่อไปนะคะ มีหลากหลายมากเลยนะคะ ต่อไปก็เป็นของม.1/4 นะคะ การนำภาพมาเนี่ยมิก็ขอชื่นชมนักเรียนก็มี แนวทางของตัวเอง เขาเรียกว่ามีสไตล์ของตัวเองในการสร้างงานค่ะ น่ารักทุกคนเลย แล้วก็ม.1/5 ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ มิตรจะเชิญไปพบกับมิชุลีในคลิปวิดีโอค่ะ คลิปนี้นะคะ มิตรมาทบทวนขอให้หนูได้เข้าไปชมและฝึกปฏิบัติ แล้วก็นำเสนอผลงานวิดีโอการแสดงเข้ามานะคะ ให้มิตรและเพื่อนๆรับชมนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆ จีบหงาย จีบคว่ำ จีบส่งหลัง จีบปรกหน้า จีบปรกข้าง ตั้งวงบน ตั้งวงกลาง ตั้งวงล่าง ตั้งวงหน้า ตั้งวงเทิด
ค่ะ เด็กๆคะทำได้ไหมเอ่ย เด็กๆฝึกปฏิบัตินะคะ มิก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ อย่าลืมส่งผลงานเข้ามาแบ่งปันนะคะ แชร์ให้คุณครูและเพื่อนๆรับชมนะคะ ขอให้เวลากับนักเรียนในการไปฝึกปฏิบัตินะคะ ในการไปทบทวนความรู้แล้วก็ทำใบงานส่งเข้ามานะคะลูก ค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ สำหรับวันนี้มิตรลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ